สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพงทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้ลมแห้งแห้งพี่น้อง เงาเงาก็ลิมลี่ พาหลานนั่งเงียนอะไรก็เหงาก็เลยว่าเฮาไปถ่ารับน้องปะ เดี๋ยวเอามันก็ยังคันได้ฮอดเวลานี่ดีว่า บ่เป็นหยังน่าพาไปนั่งเล่นอยู่ ริมโขงวันนี้เนาะ ไปนั่งเล่นอยู่ริมโขง ถ่าไปรับหลาน ก็เลยบ่าวเพชรก็เลยมานั่งพูดคุยกับพี่น้องพาหลานมานั่งเล่นนี่เหลียวนั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ อยู่ข้างนอกก็เฮ็ดคลิปบ่ได้เลยพี่น้องมันลมแห้งก็เลยเอากระจก กระจกทำนี่นะ ถ้าบ่ได้สตาร์ทรถได้เอากระจก แง้มคนนี่ลี มานั่งเล่น เอากระจกอันแง้มไว้พอให้ลมมันบ่มาแห้งนะ เพื่อคอยจะพูดคุยกับพี่น้อง เข้าเรื่องกันเลยพี่น้องเดี๋ยว เข้าเรื่องกันเลยบัดที่นี่นะ มีเสียงลมแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นถามเพิ่นเว้าใส่ข่อยเนาะเพิ่นว่าบ่าวเพชร เจ้าอยู่กับน้องมนต์มาตั้งว่า20 ปีแล้ว10 กว่าปีเกือบ20 ปี เจ้าบ่ได้ฮักน้องมนต์จริงดอก ถ้าเจ้าฮักเจ้าต้องจดทะเบียนสมรส แล้วก็ไปจดรับรองบุตรให้ลูกเจ้าเอาข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าคือสิบ่ปล่อยให้เมียเจ้าต้องมาจ้ำจี้จ้ำจี้จ้ำบัตรอย่างนี้ตลอดทุกเดือนดอกหนึ่งเปลืองเงินด้วย สู้ไปจดทะเบียนสมรสครั้งเดียวจบเพิ่นว่านะข้อยก็บ่มีความรู้เต็มร้อยแต่ข้อยก็สิเว้า ในสิ่งที่ข้อยรู้ให้พี่น้องฟังเนาะ ถ้าผู้ใดมีความรู้มากกว่านี้ก็เติมเต็มคอมเมนต์มาเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะเพชรก็เป็นน้ำที่บ่เต็มแก้วจักเทื่อดอกพอให้พี่น้องมาเติมเต็มเนาะ เอาวันนี้ข้อยก็เว้าเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะเพิ่นก็ถามมาว่าคำถามเพิ่นก็ว่า ทำไมถึงปล่อยให้เมียได้กลับไปจ้ำบัตรจ้ำเบอร์ตลอดทุกเดือน เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ไม่ได้รักเขาจริง ที่ประเทศไทยก็มีแต่ชื่อของบ่าวเพชรหมดทุกอย่าง น้องมนไม่มีอะไรเลยแม้แต่ มีแต่พาสปอร์ตใบเดียว ทะเบียนสมรสก็ไม่มีต้องไปต่อทุกเดือนเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน ทำไมเจ้าไม่พาจดทะเบียนสมรสแล้วก็ลูกก็ไม่ไปจดใบรับรองบุตรเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนกัน อยู่ที่ไทยก็เป็นชื่อของตัวเองหมด ไม่รักเมียไม่รักลูกรักแต่ตัวเอง ไม่จดรับรองบุตรคืออยากได้แต่สมบัติคนเดียวแม้แต่ลูกก็อยากไม่ให้ เหตุผลเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เหตุผลคือว่าข่อยก็ปรึกษาเบิ่งแล้วเอาเรื่องจดทะเบียนก่อน <coughs> ข่อยบ่ได้เป็นคนแบบนั้นถึงจะเป็นชื่อข่อยหมดทุกอย่างก็จริงเพราะอยู่ในเมืองไทยน้องมนต์เราก็บ่สามารถขึ้นชื่อเราได้ ถ้าขึ้นชื่อน้องมนต์ได้ก็ใส่ชื่อให้เราแล้ว ใส่ บ่แม่บ่เอาหรอกครับ <laughs> บ่เอาครับบ่เอา ครับครับ แม่เรามาขายของแล้วห้องถาม เป็นขี่มอไซค์มาถามขอยบ่ได้ยินขอโทษขออภัยพี่น้องเอาเว้ากันไว้ นึกว่าเสียงอีหยังเรามาห้องขายของแล้วถามว่าเอาบ่เอาบ่นะพี่น้อง อ่ะพี่น้องขอโทษนอกเรื่องเมื่อกี้นี่มียายเรามาขายของแล้วขี่มอไซค์ไปแล้ว เขาว่าฮอดไซแล้วบัดนี้ ข่อยว่าฮอดว่า ชื่อก็เป็นชื่อของบ่าวเพชรหมดก็จริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างน้องมนมีสิทธิ์หมดทุกอย่าง <laughs> อะไรไม่ว่าจะขายบ้านไม่ขายบ้านขายรถไม่ขายรถทุกสิ่งทุกอย่างน้องมน เป็นอภิสิทธิ์คนเดียวบ่าวเพชรต้องเชื่อฟังคำเมีย บ่าวเพชรเป็นแค่คนลงชื่อเฉยๆแต่อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่กับน้องมนเด้อครับเด้อขอจะบอกให้ฟังเด้อ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ก็เป็นของน้องมนกับลูก รถ ผ่อนหมดก่อนค่อยว่าเป็นของเราเพราะตอนนี้ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ยังเป็นของบริษัทอยู่เราแค่เช่าเขาซื้อผ่อนไปแต่ละเดือนเดือนไหนมีก็จ่ายเดือนไหนไม่มีเราก็ผัดผ่อนแต่เราก็จ่ายเดือนถัดไป พูดความจริงกันเลยเนาะบางทีเดือนนี้หาเงินไม่ทันแล้วก็ค้างงวดเขาไว้ เดือนหน้ามีเราค่อยจ่าย บ้านจะเอาไปจำไม่ไปจำมันก็เรื่องของข่อยเนาะนั่นเนาะข่อยก็ว่าให้ฟังหมดแล้วแต่ให้รู้ไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่บ้านที่รถทุกสิ่งอย่างน้องมนเนี่ยมีกรรมสิทธิ์คนเดียว บ่าวเพชรกับน้องมานาก็แล้วแต่แม่ บ่าวเพชรมีแค่แนะนำเขียนเป็นซื่อซื่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากให้พี่น้องเขาสบายใจกับน้องมนแม้นว่าตามกฎหมายเป็นของบ่าวเพชรก็จริงแต่ว่า ความเป็นมนุษย์ ความเป็นคน ความเป็นคนบ่าวเพชรมีศักดิ์ศรีพ่อเป็นลูกผู้ชายพ่อบ่รัดเอาเปรียบผู้หญิงดอกพี่น้อง ส่วนลูกข่อยนะบัดนี้เลี้ยงเพียงก็ว่าจดทะเบียนสมรสบัดนี้เอาเว้านี่ให้มันจบกัน หนึ่งมันก็ใส่เงินหลายบาทอยู่เลยคันที่เว้าเราข่อยก็ปรึกษากับเมียข่อยเมียข่อยก็ว่าเออคันนี้เป็นหยังดอก ช่วงนี้ข่อยก็อยู่มุกดาหารคันแม่นข่อยอยู่ระยองข่อยจดทะเบียนแล้วเพราะว่าข่อยขี้เกียจไปต่อบัตรมันไกลแต่ต่อถึงจันทบุรีตอนข่อยอยู่ระยองมันไกลแต่ว่าอยู่ตรงนี้วิ่งมาลาวมันใกล้ๆ20 กว่าโล มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรข่อยเลยคันอยากจด ตอนข่อยอยู่ระยองเนี่ยคันข่อยอยู่ระยองข่อยจดทะเบียนแล้วเพราะว่าข่อยขี้คร้านเรียนมาต่ออยู่จันทบุรีมันไกลอยู่ด่านบ้านแหลมนะเป็น100 โลก็ว่าได้ มันไกลบ้านนี้บัดนี้มันอยู่มุกดาหารแล้วเลยว่าเปลี่ยนความคิด ข่อยก็อยากกลับไปเล่นลาวนำแม่ข่อยได้เดือนนึงข่อยก็อยากกลับพอดีข่อยไปต่อบัตรข่อยก็กลับไปเลยก็ยังสิล่ะ พอถึงสิ้นเดือนจะไปต่อบัตรก็กลับไปเลยไปเล่นกับแม่กับน้องกับหลาน กับพี่ชาย น้องสาวข่อยมีความสุขได้บัดนี้ ถ้าข่อยบ่ได้กลับลาวภายในเดือนนึงเนี่ยข่อยยิ่งเครียดน้องมนต์เราบอกเอาเป็นว่าเรื่องจดทะเบียนหยุดไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าข่อยก็อยากกลับบ้านอยู่ ถ้าข่อยจดทะเบียนแล้วเขาบ่ได้กลับบ้านข่อยยิ่งเครียดแล้วว่ะถึงข่อยจดแล้วข่อยก็กลับคือเก่า เหตุผลของเรา เพราะว่าแต่ละเดือนน้องมนต์ต้องอยากกลับบ้านเพราะว่าเขาอยากไปเล่นกับแม่ไปเล่นกับน้องเล่นกับหลานไปเล่นกับพี่ ถ้าน้องมานาไม่ติดเรียนก็เอากลับไปด้วย แต่ถ้าบังเอิญโทมน้องมานาติดเรียนก็ไม่ได้เอากลับ พ่อเขาก็อยู่เลี้ยงลูกส่งไปโรงเรียนเนาะ พี่น้องต้องเข้าใจเนาะแล้วก็หนึ่งเงินมันก็ต้องใช้หลายบาท แต่มีเงินแสนขึ้นมาเขาก็อยากเก็บไว้ลูกไปโรงเรียนไว้ลูกซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ พี่น้องต้องเข้าใจเขาเนาะ เรื่องจดทะเบียนหนึ่งต้องมีความพร้อมเรื่องเงิน สองน้องมนต์เขาไม่อยากจดเพราะว่ามาอยู่มุกดาหารมันไกลเราไปต่อได้ง่ายเอาวันนี้มาขึ้นเรื่อง จดทะเบียนรับรองบุตรบัดนี้ ซึ่งข่อยก็ปรึกษาหารือผู้คนมีความรู้แล้ว ถ้าจะจดทะเบียนรับรองบุตรได้นี่น้องต้องอายุ 6 ปี เพิ่นว่านะ อายุ 6 ปีหรือเขียนอ่านออกเขียนได้แบบว่า สามารถเขียนชื่อตัวเองได้ เวลาไปเซ็นรับรองบุตรน้องมานาต้องเขียนชื่อตัวเองได้ จังสิสามารถพาเพิ่นไปจดได้เนาะพี่น้องเนาะต้องมีความพร้อมคือกัน ต้องอายุ 6 ขวบบอกผู้เพิ่นแนะนำข่อยมาเพิ่นมีความรู้เนาะอายุ 6 ขวบ แล้วก็น้องต้องเขียนชื่อตัวเองได้ ซึ่งน้องมานาคุณสมบัติยังไม่ถึงขั้นนั้น อายุ 5 ขวบ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองยังไม่ได้ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าน้องมานาเขาพัฒนาการช้า พูดช้า อาจจะสมาธิสั้นด้วย อันนี้เขาก็ต้องยอมรับเนาะขอยอมรับความเป็นจริงเนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะเรื่องจดทะเบียนต้องใช้เงินต้องใช้ทุกสิ่งอย่าง อธิบายไปเรียบร้อย เรื่องจดรับรองบุตรคอยปรึกษาคนที่มีความรู้เพิ่นบอกว่า ต้องอายุ 6 ขวบ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองได้ ถึงไปจดรับรองบุตรเนาะก็เฮ็ดแท้คันฮอดคุณสมบัตินั่นของน้องมานาเนาะอันเลี้ยงปล่อยไปจำวัดจำเบอร์เนี่ยมันก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาในจดทะเบียน ถึงจดมาแล้วน้องมุ่นแล้วก็อยากไปที่เขามาอยู่นี่มันไกลลาวคือข่อยเว้าให้ฟังอ่ะล่ะไปมาสะดวกง่ายแล้วก็อยากเมียบ้านเมียช่องลาวแล้วก็เลี้ยงหลานลิลลี่ข่อยบัดทีนี้ว่าน้องสิกลับไปอยู่ลาวบ่หรือจังไดโน่นนี่นั่นบัดนี้ อันนี้ข่อยก็อยากบอกว่า บางที่มันก็เป็นเรื่องที่ผู้ข่อยก็บ่อยากสามารถพูดได้ทุกสิ่งอย่างเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าลิลลี่เขาก็อยากอยู่ทั้งไทยทั้งลาวนั่นแหละ แล้วแต่เขา ส่วนเรื่องทำงานทำการ บางคนก็บอกว่าให้น้องเขาไปทำงานทำการข่อยก็บอกว่าให้เขาถึงอายุของเขาก่อน เขาอยากไปไหนก็ไป เขาอยากไปทำงานหรือเขาอยากอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาสิทธิ์ของเขา เขาอยากไปอยู่กับพ่อเขาก็แล้ว แต่อยากอยู่กับแม่เขาก็แล้ว แต่อยากอยู่ไทยอยากอยู่ลาวก็แล้วแต่ลิลลี่ แต่ตามกฎหมาย เราก็ต้องอยู่ภายใต้ภาวะตามกฎหมายเนาะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลิลลี่ลาวบางคนก็มาบอกใส่ลาวลิลลี่ไม่มีวุฒิไม่มีอะไรเลย ถึงไปทำงาน ดูแล้วก็เกะๆกะกะทำอะไรไม่สะอาดแล้วก็ว่าล้างถ้วยไม่สะอาดทำงานบ้านไม่สะอาดทำนู่นนี่นั่นไม่สะอาดขาดความรับผิดชอบ จะไปทำงานที่ไทยจะไปทำงานที่ไหนใครเขาจะรับผู้อยากบอกใส่หลานนะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ลิลลี่เพราะว่าบัดเล่าไปเห็นงานนำคนดีๆแล้วอาจจะพัฒนาตนเล่าก็อาจเป็นได้ อันนี้บ่เพชรกับบ่รู้เนาะหน้าที่อันสาวน้าสาวเว้าให้เนี่ยก็คือว่าเขายังขั้นได้ไปยุ่งคนอื่นนะเขายังอยู่กับน้าสาวอยู่เขาอาจจะแบบว่าเออเฮ็ดหยังไปก็เป็นของน้าสาวกูดอกสะอาดเนี่ยบ่สะอาดเนี่ยแล้วน้าสาวเราก็เฮ็ดทั้งเล่าต่อก็เราอาจจะเกิดความคิดแบบนั้นก็ได้คนที่ว่าเราบ่สามารถไปเฮ็ดงานบ้านงานหยังได้บ่าวเพชรกับสาวมนคนจึงเลี้ยงไปตลอดชีวิตจนตายนั่นแหละหรือไม่ก็น้องอ้นใหญ่เลี้ยงจนตายหรือแม่มอนเลี้ยงจนตาย อันนี้คอยเบิ่งนางแล้วนางกับยินดีเป็นคนบ่กับบ่แม่นคนโง่บัดใดดอก บางเรื่องเราก็ฉลาดยังเทคโนโลยียังความฉลาดในการเล่นมือถือเฮ็ดหยังเราก็เก่งอ่านออกเขียนได้ไทยหมดเด้ เพราะว่านางมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วนางก็เคยเรียน กศน. อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วถามข่อยว่าอยากข่อยให้ไปเรียนบ่ช่วงนี้ นางบอกว่านางบ่อยากไป สิทธิ์ของเพิ่น ก็คือว่าบ่อยากสร้างภาระให้น้าบ่าวน้าสาว แต่ว่าน้าบ่าวน้าสาวก็สิเรียน น้าบ่าวก็พร้อมส่งเสีย แต่ว่านางบอกแล้วว่าบ่ดอก เดี๋ยวเฮาถึงอายุ 18 เฮาก็ไปของเฮาเอง เห็นบ่ บัดเขาเว้า ก็มีคนมาเว้าให้ลาวว่าดูถูกลาวคือกันเด้ ซุมบ่มักหมู่ข่อยแล้วก็บ่มักหลานข่อยนำ ก็มือที่สามที่สี่เนี่ย เขามาก็ว่าให้ลาวว่า ดูๆ แล้วเด็กคนนี้ปัญญาอ่อน สติไม่ดี ไม่เป็นอะไรสักอย่าง แต่ก็มีอยู่ แต่คันแม่นบ่าวเพชรก็มองในแง่แล้วว่าลาวยังอยู่นำน้าสาวน้าบ่าว ลาวเลยบ่กันมีการกระตือรือร้นซื่อๆ ดอก เอาไว้ถ้าเกิดว่าเบิ่งภายภาคหน้า ถ้าเกิดนางอายุ 18 19 ไปแล้วเนี่ย ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกับคนอื่น เขาอาจสิมีการกระตือรือร้นอยากเอาตัวรอดให้ได้เนี่ย สัญชาตญาณที่เฮ็ดให้เขารับผิดชอบเก่งเอง ข้อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยเบิ่งไป ข้อยก็บ่อยากให้ไปซ้ำเติมหลาน ก็อยากให้แนะนำว่า เออ ลิลลี่เป็นอย่างนี้ เอาความน้าบ่าวน้าสาวเด้อ อยากให้ว่าจั่งซั้น แต่ว่าบ่อยากให้มีคอมเมนต์แบบเว้าทำลายเด็กน้อยหลายก็บ่ดีนะ ทำลายในเชิงแบบว่าเว้าดูถูกว่าลาวสิไปอยู่นำไผบ่ได้ ไปเฮ็ดงานหยังก็บ่ได้ดอก คนปัญญาอ่อน คนนั้นโน่นนี่นั่น อันนี้บ่าวเพชรบ่เคยเว้าได้ว่า มีแต่ว่าคันไปอยู่นำคนสิอยู่ได้บ่ คันสิเฮ็ดโตแบบนี้อยู่นำน้าบ่าวน้าสาวสิอยู่ได้บ่ อยากให้พี่น้องแนะนำมาว่า เออ แม่นอยู่ แต่คันลองเข้าไปอยู่นำคนอื่น บางทีสัญชาตญาณอยากเอาตัวรอด บัดเขาใหญ่ไปแล้วเขาอาจสิเปลี่ยนไปเนาะ อันนี้ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาพี่น้อง ลมแฮงละ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องว่าคนหาว่าข่อยบ่ฮักเมีย บ่ฮักลูก บ่จดทะเบียนจักเทื่อ ปล่อยแต่เมียไปต่อพาสปอร์ตอยู่หมดปีหมดชาติ บ่จดทะเบียนรับรองบุตร แล้วก็ลิลลี่ มีคนว่าให้ลาว อันนี้ก็บ่ได้บ่ปกป้องหลานเด้ พวกเธอเป็นคนทำคลิปขายหน้าหลานเอง เพราะเขาพิมพ์รับไม่ได้ บ่แม่น ข่อยเว้าไปคือว่า ลาวอยู่นำหมู่ข่อย ลาวเบิ่งแล้วเป็นตาไปเฮ็ดงานนำคนบ่ได้ดอก คันเฮ็ดแบบนี้ ก็ยังว่าอยากให้พี่น้องบอกเพิ่นพิมพ์มาบอกในแง่ที่ว่า ลิลลี่ต้องปรับตัวนะ ทำอย่างนี้ได้นะ ทำอย่างนี้ได้นะ บ่แม่นว่าให้มาซ้ำเติมนะว่าไปอยู่ใครไม่ได้หรอก คนปัญญาอ่อนแบบนี้ ทำงานไม่รอบคอบ ทำงานไม่ดี เขาก็ไล่หนี เขาไม่เอา อันนี้ก็บ่อยากให้บอกให้หลานแบบนั้นดอก เพียงแต่ว่าอยากให้แนะนำในเชิงว่า ให้ปรับปรุงโตเด้อ บ่ว่าไปอยู่นำไผ อยู่นำน้าสาวหรืออยู่นำไผ ให้ปรับปรุงโต ให้เริ่มต้นใหม่ ให้เขามีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ